ค่ะ
ดู
ไม่ใช่ เดี๋ยวหนูไปตัดเสียงก่อน อัดคลิปลง พี่ลงในเพจ
อยู่ชุมชน ร้านนี้ตัดดี
ตัดดี
ตัดดีจริง
ตัดแต่ง
กลมดีค่ะ ก็ดีนะตัดคลิปได้ลงคลิปได้ก็ดี
ค่ะ
เล่นเฉยๆตัดไม่ลง ไม่รู้จะตัดไปแล้วไม่ค่อยลงในคลิปไม่ค่อยลง
เปลี่ยน
ส่วนมากจะดูหนัง
อืม
ไม่ได้ คนล่าผีก็คือนะที่ก็ไปล่าตามป่าช้ามั่งวัดเก่าๆชอบ
อ๋อ ดีจัง
ดูเรื่อง ดูจะไม่กลัวผีอ่ะ
มี <laughs> ดูไม่กลัวพี่
ไม่ต้องกลัวผีเลยมันรู้ว่าผีเป็นยังไงไม่กลัวหรอกเพราะมันเจอกันบ่อยๆเนาะในนั่นในคลิปเนาะ
ค่ะ
มันเป็นพลังงาน
ค่ะ
บางคนก็ ฆ่ากันตาย
อืม
4-5 ศพที่บ้านเฮี้ยนนะเนาะชาวบ้านเขาเห็นแล้วก็ให้ไอ้คนนี้ไปพิสูจน์
อืม น่ากลัว
เป็นนักกลัวตายมันตายจริง มันเป็นพลังงานจริงๆมันดำๆบางทีมันก่อตัวไม่ได้นะ
ใช่ วันนี้เป็นวันฮาโลวีน
อ๋อ วันที่อะไรนะ
วันฮาโลวีน
อ๋อ
วันพระด้วย
ชอบ
วันที่ฝรั่งเขานั่น
ที่ใส่หน้ากากใช่ไหม
อืม ยาวไหมพี่
ไม่
รอยัง
รอ
ยาวไหม
ใช้ได้ รอหน้าซาลาเปา
รอ รอได้
หน้าผม
<laughs>
พี่หน้าตาเหมือนอินเดียนะแต่หน้าพี่กลมเหมือนซาลาเปาเด็กมัน
ใช่ไหม
เด็กผู้หญิงเนี่ยนะ มาสัก8 ขวบร้านสา เมื่อก่อนผมกินเบียร์เหล้าเยอะหน้ามันบวมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ มันจะชมได้ยังไง
อืม
แต่หน้าเรามันกลมอยู่แล้วนะ
ค่ะ
จะไปนั่นไง จะไปกฐินที่เมืองกาญนายก็จะไปนอนค้างคืนสักคืนนึง
ได้
ไปตัดผมให้ ไปกับเพื่อนเขาที่เป็นนายทหารปลดเกษียณหมดแล้ว
ค่ะ
นั่นแหละทันเลย คนเราปลดเกษียณก็อยู่บ้านก็ เหมือนเช่าเฉานะ 70 กว่าแล้ว สาวเป็นคุย
โอเค
นี่คนนี้ เยอะเยอะกว่านายผม70 วัน